สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สี่จุดหก มิลลิเมตร ที่กลุ่มงานตรวจอากาศเกษตรเจียงไฮ้ อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ครับ และในเช้านี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าก็มีหมอกในบางพื้นที่ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเช้านี้วัดได้ แปดจุดสอง องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันนะครับ
จากแผนที่อากาศก็จะเห็นว่ายังคงมีมวลอากาศเย็นเจ้าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือของเฮาเจ้าก็เลยทำให้ในระยะนี้ก็ยังคงมีอากาศเย็นได้ในตอนเช้าและก็ในขณะที่มีลมตะวันตกในระดับบนเจ้าพัดเข้ามาพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนของเฮาก็เลยทำให้ในบางพื้นที่มีฝนมีฝนเกิดขึ้นได้เจ้า ภาพถ่ายดาวเทียมในเจ้านี้จะเห็นว่าภาคเหนือก็ปริมาณของเมฆที่ปกคลุมมีค่อนข้างน้อยเจ้าจะปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านภาคเหนือตอนบนบริเวณแม่ฮ่องสอนเจียงใหม่และเจียงไฮ้เจ้า และในเจ้านี้เองบริเวณจังหวัดเจียงไฮ้ เจียงใหม่ในบางพื้นที่เจ้ามีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ในเจ้านี้เจ้า สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดภาคเหนือตะวันนี้วัดโดยสถานีอุตุนิยมวิทยาเจ้าก็จะเห็นว่าโดยรวมแล้ว เกณฑ์อากาศก็จะอยู่ในอุณหภูมิอากาศเย็นเจ้าโดยมีอากาศหนาวต่ำยอดดอยอย่างเช่นอ่างขางแล้วก็ทางด้านอุ้มผางจังหวัดตากเจ้า สำหรับลักษณะอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งหน้าของภาคเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยส่วนมากแล้วจะเป็นทางด้านตอนบนของแม่ฮ่องสอนเจียงใหม่เจียงไฮ้เจ้าอุณหภูมิวันพุธอาจจะลดลงได้แหมเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุดบ่ายวันนี้ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิก็จะลดลงได้อีกเล็กน้อยเจ้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสำหรับในบางพื้นที่อาจจะมีอากาศร้อนขึ้นมาในช่วงตอนกลางวันบ่ายนี้อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมที่พัดปกคลุมส่วนใหญ่แล้วเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สำหรับบริเวณยอดดอยในในระยะนี้ก็มีเกณฑ์อากาศหนาวเจ้าโดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ แปด องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน สิบเอ็ด องศาเซลเซียสส่วนทางด้านอ่างขางก็ สิบสาม องศาเซลเซียสเจ้า
สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และก็ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน